สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องหมีพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เราก็จะพามาดูต้นไม้นะครับ ที่วัดพระนอนจักรสีห์นะครับ ก่อนอื่นก็เรามาขอพรไหว้พระกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมดูต้นไม้ด้านในนะครับผม นี่เลยครับ ครับมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบนะครับ ดอกเล็กๆนะ เหมือนเป็นกุหลาบ เลื้อยนะฮะเล็กๆ อันนี้ก็สวย แล้วก็ตรงนี้จะมีลูกชุบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บอนไซจิ๋วนะ อันเล็กๆมีไผ่ด้วยเห็นไหม นี่ต้นไผ่นะครับ อ่ะไป อันนี้ก็ โซนผลไม้นะฮะ มะไฟมังคุดนะครับ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ตรงนี้ มะม่วงหาวน่าจะใช่ อ๋อมะม่วงหาวญี่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้อะไร พุดน้ำ อันนี้ดอกสวยเนาะอืม อันนี้ก็จะจะมีชวนชมไม้ด่างฝั่งนี้ก็มี อันนี้ก็สวยนะ อืม อืม นี่ฮะ สวย อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับ โอ้ยแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบอืม สวยเชียว อันนี้ก็สวยนะอันนี้ด่างสวยครับ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ดอกนี่ มีส้มจี๊ดนะฮะฝั่งนี้ก็จะมี ขายปลานะตรงนี้ฝั่งนี้ขายปลา มีปลากัดด้วย ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็น เนี่ยตัวแขวนนะครับตกแต่ง แล้วก็จะอันนี้จะเป็นโซน ไม้ แดดนะฮะ อันนี้นี่เห็นไหมอันนี้สวยอยู่นะ ดูใบฮะ มันเป็นใบแบบเรียวๆป้อมๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้มีแคคตัสด้วยนะ แคคตัสแล้วก็กวักมรกตนะฮะเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นยอดทองนะฮะ อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองเนี่ย อืม อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็สวยด่างสวยอยู่ อันนี้ก็ยอดทองยอดทองนะ อืมอันนี้ดิ ดอกเยอะเชียว เนี่ย อ๋อ อันนี้ก็มีนะนี่ ครับ โอ้ อันนี้ต้นอะไรเสน่ห์จันทร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกต หรือ อ๋อใบนั้นก็คือ ฝั่งนี้อยู่ที่พันแปดนะครับ อันนี้เงินหนาหนึ่งร้อยเงินหนาก็สวยนะ เนี่ย อืม ไม้ด่างเยอะนะครับเนี่ย นี่ฮะ อันนี้พรเจ้าสัว ขายอยู่ที่หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะ แล้วก็เงินแสน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมี อ๋อดูกวักมรกตนะ นี่ อันนี้สวยนะเนี่ยโอ้โหด่างสวยอยู่ โอ้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับกวักมรกตแคะนะ สองร้อยก็อยู่ที่ไซส์นะ อันนี้ไซส์นี้สามร้อยห้าสิบครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นพวกเอ่อ อะไรนะรวยลาภทรัพย์มงคลนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเงินหนาก็จะอยู่ที่ สามร้อยเงินหนาก็สวยนะใบหนาๆดูทรงหนาๆ อยู่ที่สามร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นกุมารเรียกทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้าใบอย่างนี้ก็สวยอยู่นะ เนาะ อืม ซานาดูสามร้อยห้าสิบฟอร์มสวยๆเชียว นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็มีนี่ฝั่งนี้ก็สวยครับ ครับ อันนี้ใบจิ๋วเชียว โอ้ดูดิอันนี้ใบใหญ่ อันนี้ใบเล็กๆนี่ก็สวยนะเนี่ยดูดิ โอ้อันใบนี้สวยจัง ดู อันนี้ใบเดียว สวยมากครับ อันนี้อยู่ที่สามพันแปดนะ อันนี้สามพันห้า โอ้ อันนี้นะ อันนี้ขายใบเดียวกำลังชำนะฮะ นี่เลยโอ้ รู้สึกว่าเป็นกวักมรกต สวยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี บอนสีนะครับ บอนสี ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีแคคตัสนะฮะ ต้นละสามสิบห้าบาทก็มีนะ ฝั่งนี้ก็จะมี โชคเก้าชั้นนะครับนี่ อันนี้ต้นนี้สี่ร้อยบาท เนี่ยสี่ร้อยบาทอันนั้นสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยนะ ถ้าด่างสวยๆอันนี้สามร้อยนะ สามร้อยห้าสิบ นี่ครับโอ้ อันนี้มาดูตรงนี้นะฮะ วันนี้สวยเชียว โอ้ อันนี้สวยต้นเล็กๆเอง อืม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นกวักมรกตดำนะฮะ สวยอันนี้ก็สวยครับ อืม สวยมาก ดูสิดูอันนี้ อันนี้เตี้ยๆเอง ดูต้นนี้นะฮะนี่ ต้น เล็กมาก อันนี้อยู่ที่สองหมื่นห้านะ อันนี้สวยเชียว อันนี้ก็สวยอันนี้ก็ด่างเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้มันเป็นเลมอนแค่เลมอน
ด่างไหม เลมอน
อันเนี้ยค่ะอันอันใหญ่นี่เลมอนอันนั้นมันแค่ด่างเหลือง
อ๋ออันนี้เลมอนนะฮะ สวยครับ อันนี้ก็สวย อืมครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของ เอ่ออะไรนะบอนสีนะ อันนี้มีต้นเปาะด้วยนะครับ ต้นเปราะ เปราะก็สวยอยู่เนี่ย โซนนี้ก็จะเป็น ปลากัดนะฮะตัวละสามสิบห้าบาทนะฮะ เห็นไหมปลากัด อันนี้กำลังเอามาลงนะ นะฮะ อืมนี่ฮะกวักมรกต เพื่อลงจากรถเลยนะอืม เห็นไหม ในรถก็ยังมีอยู่เลย มาฮะ ได้ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีแคคตัสนะครับ แล้วก็จะมีอะไรนะ อ่าแบบเนี้ย ก็คือ ชั้นวางนะฮะ ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้แดดนะฮะฝั่งนี้ อยู่ในตรงแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะฮะ โอ้อันนี้ก็จะมีโชคเก้าชั้นนะฮะ โชคเก้าชั้นจะมีนี่ต้นละสามร้อยนะฮะ โชคเก้าชั้น สามร้อยนะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อ กล้วยด่างอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ อันนี้กวักโอ้โหดูใบ อันนี้ก็น่าจะเป็นกวักนะดูดิทำไมออกเยอะจัง อืม อันนี้เขียวนะฮะ อันนี้ดำอือหือ ออกเต็มเต็มเลย ลองดูอันนี้ อันนี้จะเป็นสีดำนะฮะ สวยอยู่ แล้วก็ตรงนี้ อืม นี่ฮะอันนี้สวยอยู่นะอันนี้ อันนี้สวยนะฮะ อันนี้ต้นเท่าไหร่ฮะ สามพัน อันนี้ต้นละสามพันนะฮะนี่ อันนี้ก็สวย ครับ ไป ไปดูตรงฝั่งนู้นนะฮะ นะฮะเดี๋ยวพามาดู นี่ อันนี้มีเสน่ห์จันทร์นะฮะเสน่ห์จันทร์ก็สวยนะเนี่ย เสน่ห์จันทร์อันนี้อะไรกวักมรกต เดี๋ยวเราเดินซอยนี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาซอยฝั่งนี้นะ อันนี้ก็จะมี เอ่อ กวักมรกตเหมือนกัน นี่ แล้วก็ โอ้โชคเก้าชั้นนี่ก็สวยอยู่นะ เห็นไหม เนี่ยโชคเก้าชั้นสวยๆลายสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มสีชมพูเด่นเลยเชียว นะฮะ ตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นบอนสีนะนี่ บอนสีนะฮะ บอนสี ขายเยอะอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะ เสน่ห์จันทร์ก็สวย อันนี้ก็สวยนะ อืม นี่ สวยเชียว อันนี้ก็สวยนะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบอนสีนะ อ่ะครับ อันนี้โอ้โห ดูดิ อันนี้ซันเซ็ตไหม ต้นละสี่สิบบาทนะฮะ ตรงนี้ดูดิ อันนั้นก็สี่สิบบาท อันนี้แดงสวยเชียว ดูดิ อืม อันนี้สวยมาก ฝั่งนี้นะฮะ อ๋อ ก็จะมีอันนี้นะ โป๊ยเซียนอะไรต่างๆนะฮะ แล้วเดี๋ยว เราก็ ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะมี โป๊ยเซียนนะครับ แล้วก็โป๊ยเซียนก็สวยอยู่นะ ดูดิ โห ลายนี้ก็สวยนะ อืม สวยสวยสวย อันนี้เหมือนด่างสวยอยู่นะ อันนี้สี อันนี้ อันนี้ก็สวยเนี่ย โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย ก็มี แก้วแขกต้นละเจ็ดสิบบาทนะต้นนี้ ห้าสิบเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ชวนชมนะครับ เดี๋ยวเดินดูฝั่งซ้ายก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไปเดินฝั่งขวา วันนี้ฟอร์มสวยเชียว สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อันนี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้สามร้อยห้าสิบนี่สวย นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้ อันนี้ก็ยังสวยเลย ด่างสวย อันนี้ต้นเล็กนะฮะ จิ๋ว อันนี้ก็จะมีบอนสีนะฮะเนี่ย โอ้โห ดูดูดู อันนี้โชคเก้าชั้นนะ อันนี้ทำไมฟอร์มแบบ เต็มกออย่างนี้เลยอ่ะ อืม เนี่ย อันนี้ก็สวยนะ โชคเก้าชั้น สวยสวย ดูดิ อืม อันนี้ก็จะมีกวักมรกตนะฮะ เนี่ยตรงนี้ อันนี้ด่างสวยอยู่ ด่างสวย อันนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นด่างสวยอยู่นะ มิ้นสวยเชียว ดูดิ ใบนี้สวยมากอ่ะ ใบนี้สวยจริงๆอืมโอ้ยดูนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ อันนี้ อันนี้น่ารักครับ ใบแบบสุดๆเลย ดู อืม อันนี้สวยมากนะฮะ อันนี้ก็สวย นะฮะ ถ้าลายแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ นะฮะ ลายแบบนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวดูดิ อือสวยจัง เนี่ยเดี๋ยวบอกดูต้นเล็กๆนะ ต้นเล็กๆก็สวยนะเนี่ย ดูดิ ต้นเล็กสวยนะ สวยนะครับสวยๆมา ไป ไป ตรงนี้โอ้โห ฝั่งนี้นะนี่นี่ ฝั่งนู้นด้านในอ่ะก็จะมีกวักมรกตนะฮะ เหมือนว่าเขากำลังกำลังคุยกันอยู่ กำลังดิวกำลังดิวการค้ากันอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีฝั่งนี้ บอนสี ฝั่งนี้เป็นมอนสเตอร่าเสน่ห์จันทร์นะฮะ อ่า เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ไม้ด่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีนะฮะ เอ่อต้นนี้ก็สวยอยู่นะอืม เนี่ยเดี๋ยว อันนี้สวย ให้ดู สวยมาก อืม อันนี้อะไรเนี่ย ดู
อันนี้คุณไหนค่ะ
สวยครับ ไปครับไป อันนี้ก็จะเป็นชวนชมนะฮะ ชวนชมก็สวย สีนี้สวยจัง นี่ดอกนี้ อืม เข้มเข้ม อันนี้ก็สี แดงแดงโอ้อันนี้ลายนี่ก็สวยนะ เนี่ยชวนชม อืม นะ ไป ในฝั่งนี้ก็จะมี บอนสีอีกนะนี่นี่ ต้นเล็กๆนะครับ อันนี้สวยสวย อืม ฝั่ง ซ้ายก็มีกวักมรกตนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ กวักมรกตด่างโชคเก้าชั้นนะฮะ นี่เลย นี่ เนี่ย ก็จะมีโชคเก้าชั้นแล้วก็ มอนสเตอร่าด่างแล้วก็จะเป็นพวกกวักมรกตแต่ส่วนมากอะช่วงนี้ก็จะเห็นกวักมรกตดำด่างเนี่ย ขายเยอะนะฮะนี่ แล้วก็ ตรงนี้นี่นี่ ตรงนี้ก็จะมี อะไรอ่ะ งานไม้ด่างนะฮะกล้วยด่าง นี่ นะฮะ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะมี กล้วยด่างแล้วก็จะมี ไม้ดอกไม้ประดับนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ โชคเก้าชั้นแล้วก็ กวักมรกตดำด่างนะครับ แล้วก็จะมีบอนสีนะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะฮะ ต้นละสิบบาทแล้วก็จะมีพวกพริกจินดาต่างๆนะครับ นี่ อ่ะมาดูด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นพวกอะไรอะ มอนสเตอร่านะฮะ แล้วก็กวักมรกตนะดูดิ ใส่กระถางใหญ่ๆแล้วแล้วนะฮะเนี่ย โอ้อันนี้สวย มันต้องตัดเนาะต้องตัดแล้วก็ เอามาเพาะอันนี้อันนี้เลมอนนะฮะ เออ นี่ ก็จะมีอะไรนะ บอนสีเออนี่ลายใหม่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ดูดิ โอ้ลายลายแบบ ดูดิ อันนี้มีดอกแล้วนะต้นนี้ นี่ อันนี้อะไรพรเจ้าสัวนะฮะ อันนี้พรพระร่วงนะฮะพรพระร่วง เหมือนว่ามีดอก นู่น โอ้ดูดิ อันนี้ใบใหญ่เนาะ ที่พี่เขาซื้อมา <laughs> เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้น่ารักเออ อืม หางหงส์ ครับ ก็จะมีเนี่ยโชคว่าชั้นอย่างเงี้ยฮะต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นพวกกวักมรกต แคะนะฮะแล้วก็จะมีดำ พญานาคราชก็มีนะนี่ นี่ฮะ มันก็ด่างสวย นะ ชอบเข้าชั้นนี่นี่เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นะฮะ นี่ด่างสวยมาก เดี๋ยวให้ดู อืม ดูดิ อันนี้ก็สวย อันนี้ออกชมพูด้วย อันนี้สวยอันนี้ก็สวยนะ โอ้โหสวยครับนี่ อันนี้สวยมาก อันนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ดูสิ โอ้โหอันนี้ออกชมพูนะเนี่ยเนี่ยชมพู ดูดิ
เป็นหมื่นจะมาบอกหนูอันนี้ห้าพัน
อันนี้ก็สวย ดูดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สวยนะ
ไปยัง
อันนี้เงินหนา เนี่ย สวยนะ ฝั่งนี้ก็สวย เนี่ย อันนี้ อืมสวยนะ นี่นี่นี่ นี่ อันนี้สวยอันนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ อืมโอ้ยนู่นนู่นนู่นข้างในนู่นสวยจัง เนี่ยกวักมรกต สวยครับ เนี่ยนี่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  อันนี้ก็สวยเนาะนี่ เหมือนเพิ่งจะเอามาชำนะนี่ อืม โอ้อันนี้ก็สวยนะนี่ เนี่ย เหมือนพี่เขากำลังไลฟ์ไลฟ์ขายอยู่เลยเห็นไหม ไป
เห็นพวกหนูไหม
อันนี้ฮะ
พวกหนูก็ส่วนพ่อรัก
เนี่ย อะไรนะครับ
ส่วนพ่อรักเคยเจอ
อันนี้ส่วนพ่อรักนะฮะ
แต่ meephateaw เคยเจออยู่
อ้าวเหรอครับอันนี้
ช่องพี่อะเคยดูอยู่
ครับผม เนี่ย ต้นไม้วันนี้ซื้อต้นนี้นะฮะ มองเห็นไหม เนี่ย นี่สวยๆนะนี่ อันนี้เป็นรูเล็กๆเนี่ย โอ้ยสวย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้อันนี้ครับ นี่ อันนี้โชคเก้าชั้นนะฮะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ใบแบบ เรียวๆเล็กๆนะฮะ โอ้นั่นต้นนู้นสวย เนี่ย มันมีกล้วยด่างเลยนะนี่ อันนี้ก็จะมีต้นไม้เขามาขายทุกเช้าวันเสาร์นะครับ เห็นเห็นในถุงเนี่ย เหมือนจะเพิ่งมานะ ดูดิ เพิ่งมาหรือว่าเพิ่งซื้อไม่รู้ โอ้โห อันนี้นี่นี่ ดูต้นนี้ดิ อันนี้ โอ้ย ลายสวยมาก ช่วงก็ชันก็สวยนะเนาะ ฟอร์มแบบนี้ก็สวยนะ แล้วก็จะมีต้นเล็กอย่างเงี้ยฮะ ไป สีในนี้นะเนี่ย อยู่ในรัง ดู สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สวย ดู ลายนี้ก็สวยนะเนี่ยดูดิ สวยไปอีกแบบนึงเก๋ไก๋เชียว อันนี้อะไรวิมานรักหรอ อ๋อต้นวิมานรักนะฮะนี่ อันนี้ก็ซันเซ็ตไหมสวยครับ นี่ฟอร์มสวยเนาะ ดูดิ อันนี้ก็ ในรัง ดูดิ สวยนะเนี่ยในรังก็ยังมี ครับ ไป ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากช่อง meephateaw ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม